ช่วยด้วยคนจมน้ำทำการผายปอดเฮ้ยโอ้โหยคราวนี้หมาไล่กัดคน อุ้ยหมามันฝังเขี้ยวไว้ในตูดอุ้ยมนุษย์คนนี้กำลังโดนผึ้งต่อยโอ้ยผึ้งสั่นอืมเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Help Me Story เกมช่วยเหลือในเหตุการณ์สุดอันตรายกันอีกแล้วนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่คล้ายๆกับเกมเดิมที่เพิ่งเล่นไปนะเราจะต้องช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตต่างๆจากเหตุการณ์อันตรายหลากหลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นการขี้ไม่ออกผึ้งจะต่อยตูดหรืออะไรต่างๆมากมายเดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้เราจะได้ช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วยวิธีการแบบไหนกันนะว้ายเจ้าเป็ดขยายรูตูดขี้ไม่ออกหุยลำไส้เป็ดนี่คดเขียวเอาละดึงขี้โอ้โหให้มันออกมา นอกจากขี้นี่ยังมีน้ำแบบว่าน้ำออกมาด้วยนะเนี่ยมาดึงฟรึดอืมขี้เหนียวแน่นนิดนึง ลงมา ว้าวเป็ดขี้พุ่งโอ้ขอแต่งงานนะผมซูมดูแหวนหน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องถอดแหวนเงินอันเก่าออกอืมเอามาสวมนิ้วนี้แทนละกันนะชึบชึบเออ แล้วก็สวมแหวนเพชรเข้าไป อืมเกะกะอุ้ย level complete ไหนขอดูหน่อยสิมีกี่ด่านเอ่ยอุ้ยรู้สึกว่ามีประมาณยี่สิบสี่ด่านกำลังดีเลยนะเนี่ยอุ้ยมนุษย์คนนี้กำลังโดนผึ้งต่อย ว้ายต้องดึงแบบว่าผึ้งออกครับผมโอ้ยผึ้งสั่นอืมเกิดบาดแผลครับผมโอ้ย อุ้ยเลือดไหลทะลักบวมกันเลยทีเดียวแม่ไม่น่าไปยุ่งกับฝูงผึ้งอุ้ยปวดหัวอะไรอยู่ในสมองไม่ใช่หนังหัวมีเห็บหมัดกำลังกัดดึงออกเอ้ยโอ้ยเลือดเป็นหยดเราก็จะใส่ภาชนะอันนี้เอาไว้ อืม ลงมาให้หมดพวกแก อุ้ยเลือดนี่เป็นเม็ดเม็ดกันเลยทีเดียวว้ายหายแล้วอุ้ยโบนัสเลเวลบีบสิวอุ้ยบีบสิวกันเถอะเพื่อน สามารถเลือกได้ว่าจะใช้อะไรขอใช้เป็นตะขอนี้ก่อนตะขอเกี่ยวเม็ดสิวอืมโอ้ยสะกิดเบาๆเพื่อนเอาละอุ้ยบีบที่หัวพุ่งเลือดกระจายโอ้ยมากดสิวลงไป อืมโอ้โหโคตรแรงเลยเพื่อนอืมสิวเม็ดใหญ่ต้องแตกออกว้าว พุ่งกระจุยมานี่บีบอันนี้อีกอือหือกระจายโอ้โหช่วยด้วยคนจมน้ำเดี๋ยวเราจะต้องทำการผายปอดเฮ้ยโอ้โหเอาน้ำออกจากปอดครับผมกดเข้าไปเฮ้ยหลุดออกหมดอุ้ยเกือบตายขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตเฮ้ยหน้าอกแบนเหลือเกินเราจะต้องเสริมหน้าอกด้วยการใส่ซิลิโคนเฮ้ย รู้สึกว่าจะยัดค่อนข้างยากนะเนี่ย เอาละอืมสวมไปก่อนหนึ่งข้าง แล้วก็อีกข้างนึงปึดปรืดปึดปรืดเออเสริมหน้าอกโอ้โหสวยๆ <laughs> อุ้ยจูจุ๊บจูจุ๊บที่โรงแรม นี่มันอาสุจิกำลังจะเข้าไปผสมกับรังไข่ไม่ใช่รังไข่สิแม่ไข่แบบว่าของผู้หญิงปฏิสนธิจึ๊บจึ๊บเข้าไปเลยเพื่อนอุ้ยกำเนิดเด็กทารก <laughs> โอ้ยหิวน้ำเหลือเกินอีกาอยากกินน้ำในเหยือกเราจะต้องใส่ก้อนหินลงไปให้น้ำนี่ขึ้นมานะครับผมเอาละใส่ก้อนหินลงไปในเหยือกน้ำเริ่มจะขึ้นมาหรือยังเอ่ยต้องใส่ลงไปอีกอืมเริ่มแล้วเพื่อนน้ำแบบว่าถูกแทนที่ด้วยก้อนหินกำลังจะได้กินน้ำว้าว โอ้ยได้กินแล้วเพื่อนอีกานี่ฉลาดจริงๆโอ้ยโบนัสเลเวลหนอนอยู่ในจมูกช่วยด้วยหนอนอยู่ในจมูกฉัน โอ้โหเลือกได้ว่าจะใช้อะไรหนีบออกมานะเอาทางด้านขวาดีกว่าน่าสนใจนี่คีบหนอนออกจากจมูกเอ้ยเอ้ยดึงออกโอ้โห ไปแล้วหนึ่งตัวต่อไปตัวนี้หนอนหัวขนซะด้วย เฮ้ยเอ้ยอื้อหือตัวก็เป็นขนน่าเกลียดโอเคตัวที่สามตัวนี้นี่อ้วนเหลือเกินอึบจึ๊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 บเฮ้ยโยกให้หลุดอือหือโอ้ยใหญ่โคตรๆต่อไปก็ตัวที่สี่ตัวนี้ดึงง่ายตัวสุดท้ายหนอนมรณะอือหือมีขาด้วยเพื่อนอุ้ยน่ากลัวหนอนไปฝังอยู่ได้ไงวะเนี่ยได้เวลาให้น้ำเกลือ จัดไป เดี๋ยวเราจะต้องหาเส้นเลือดกันก่อนมาจิ้มเข้าไป แล้วก็เปิดวาล์วครับผมปืดปรืด อุ้ยนี่มันเป็นการให้เลือดอย่างนั้นล่ะเฮ้ยโอ้โหเส้นเลือดจะแตกไหมเนี่ย <laughs> อืมเลือดนองครับผมว้ายเลือดพุ่งเกิดอะไรขึ้นเลือดฉันโอ้ยนี่มันหอยทากที่กำลังมึนงงนี่มันปรสิตที่จะขึ้นมาตรงดวงตาของหอยทากนี่หว่าแล้วก็จะขึ้นที่สูงล่อให้นกกินเป็นปรสิตที่อันตรายสำหรับหอยทากมากเอาออกมาก่อน นี่ดึงออกจากดวงตาครับผมไอ้เจ้าปรสิตมรณะเอ้ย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 อือหือนี่ดึงหาง แล้วก็จับหัวมันให้มันดึงออกมา เรียบร้อย ว้าวหายแล้วเพื่อนแม่มันจะมาแทนดวงตาของหอยทากเอ้ยหนาวเหลือเกินขี้มูกไหลโอ้โหเราจะต้องแม่สวนแบบว่าขี้มูกออกมานี่บีบเข้าไปละลายก่อนแล้วก็ดึงออกมาเป็นก้อนๆเหนียวหนึบหนับอืมลงมาสิเพื่อน เฮ้ยเออออกมาให้หมดอืมฝั่งนี้จมูกซ้ายครับผมออกฝั่งนี้จะสะดวกกว่านะเออเรียบร้อยจมูกโล่งโอ้ยอิ่มสุดๆไปเลยอืมอะไรอยู่ในสะดือโอ้โห สะดืออะไรวะเนี่ยมีหนอนอาศัยอยู่อืมเราจะต้องเอาหนอนออกจากรูสะดือให้ได้นี่ปึ๊บฟรืบตัวเล็กตัวใหญ่โอ้โหตัวใหญ่มันแบบว่ามันกำลังดูดเลือดครับผมเฮ้ยหนอนสยองขวัญอ่าดึงออกให้หมดโอ้ยติดขนโอเคอีกไม่กี่ตัว อืมเรียบร้อยว้ายหนองพุ่งว้ายปวดขี้เออ โอ้โหตอนนี้แม่นี่มันก้อนขี้ครับผมอืมออกมาก่อนไส้กรอกที่ยังไม่ถูกย่อยโอ้ยกระเพาะในเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่เอาเนื้อออกมาด้วยครับผม นี่พร้อมกับปัสสาวะทางรูก้น <laughs> เสียงตดน่าเกลียดเหลือเกินอืมอืมออกมาเอ้ย อุ้ยโล่งๆขี้ออกไปได้เยอะเลยนะอุ้ยเจ้างูอยากจะกินไข่นกเดี๋ยวเราจะต้องเอาไข่นกไปซ่อนอยู่ในนี่ในรูในรังอืมเบาๆนะเพื่อนเดี๋ยวไข่แตกแม่เบายังไงวะเนี่ยอืมดึงแรงๆหน่อยละกันอุ้ยแทบไม่ขยับเหนียวสุดๆโอ้ยไปติดอยู่ในอะไรวะเนี่ยโอ้โธ่ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยคราวนี้หมาไล่กัดคน อุ้ยหมามันฝังเขี้ยวไว้ในตูดดึงเขี้ยวมันออกโอ้ยเขี้ยวหมาอือหือมันหิวเลือดโอ้ยเจ้าหมาหน้าเอ๋ออุ้ยเดี๋ยวจะโดนไม้ฟาดโอ้ยแก้มบวมเกิดอะไรขึ้น สงสัยฟันจะผุเราจะต้องจัดการซี่ที่มีปัญหาฉีดยาเข้าไปก่อนเออเฮ้ยโอ้ย จากนั้นทำการถอนฟันโอ้ย เอาละอืม อุ้ยถอนฟันผุออกหายปวดฟันไปเลยนี่มันอมลูกอมโอ้โห ลูกกวาดแม่อยู่ในคอนี่เพียบเลยนะเอาออกมาเพื่อนออกทางจมูกดึงออกไปให้หมดเออออกจากปากฟึบฟึบอืม มัสเมโล่ ออกมาเฮ้ย หมดเกลี้ยงเลิกกินขนมหวานว้ายอะไรติดคอฉัน ดูสินี่นายกินปลาเข้ามาทั้งตัวเลยเหรอ <laughs> เอ้ยปลาติดคอโอ้โหย หุยกินเข้าไปได้ไงวะเนี่ยโอ้ยทหารปวดท้องอุ้ยกระสุนต้องคีบกระสุนออก โดนยิงแบบไม่รู้ตัว ดึงออกมาเฮ้ยกระสุนอุ้ยบาดเจ็บไปพักฟื้นก่อนละกันอุ้ยดูดฝุ่นโดนแมวครับผมโอ้โหแมวติดอยู่ในแบบเครื่องดูดฝุ่นเราจะต้องช่วยชีวิตเจ้าแมวเหมียวออกมา เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนฉันกำลังช่วยแมว จะกลายสภาพกลายร่างแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมันติดโอ้โหใกล้แล้วอีกนิดเดียว ว้ายเจ้าแมว โอ้โห เกือบไม่รอด <laughs> ว้ายเจ้าหมีโดนกับดักยังไงเอ่ยอุ้ยต้องง้างกับดักหมีเฮ้อ อุ้ยเฮ้ย อุ้ยโคตรเจ็บแล้วก็ดึงลงอื้อหือเป็นรอยกับดักไปเลยนะเนี่ยพักฟื้นก่อนนะอืมใครวะเนี่ยนักบอลโอ้โห รู้แล้วอยากจะแบบว่าอืมโกนหัวเหมือนกับนักบอลคนนั้นเอาละเดี๋ยวฉันจะช่วยโกนให้ฟืดฟืดฟืด <laughs> ผมร่วงหมดนี่ทรงผมสุดเท่อุ้ยเหม็นโอ้โหโถส้วมมีอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีขี้อยู่ขี้อุดตันเดี๋ยวเราจะต้องเอาขี้ที่อุดตันนี่ ออกลงไป ข้างล่างให้หมดมาขี้ตันนักใช่ไหมน้ำก็เลยไม่ไหล เอาละกดส้วมได้แล้วเพื่อน เร็วๆชักโครกทำงานปกติเยี่ยมกดน้ำได้แล้ว <laughs> ทำไมน้ำพุ่งอย่างนั้นล่ะโอ้ยกับดักหนูแม่หนูมันติดเราจะต้องเอาหนูที่ติดกาวนี่โอ้โห ออกไปทิ้งไอ้แย่เลยนะเนี่ยมีตั้งหลายตัว ดูเป็นคนใจบาปเอาละโอ้ย หลังมันเกี่ยว แม่เฮือ ตัวสุดท้ายยัดเข้าไป ว้ายหนูเน่าเหม็นแล้วคราวนี้เราก็ต้องรอคอยอัปเดตในครั้งหน้าเพราะว่าเล่นครบทุกด่านแล้วนะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมนี้เรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยใช่ไหมไว้เดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่นแนวนี้กันอีกนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อเกมหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ